โอ้โฮ ไอ้สาหร่าย
สาหร่ายสไปรูน่า
สาหร่าย <laughs>
กินไม่ได้
สาหร่ายสไปรูลิน่า สาหร่ายเยอะมาก วันนี้น้ำนิ่ง มันลมไม่พัดไปไหนเลยค่ะ ดู ดูค่ะ อ้าว ให้ดูสดๆไปเลยนะคะ โอเชลแคมปิ้ง ค่าบริการแคมปิ้งค้างคืนคนละหนึ่งร้อยบาท ไปกลับคนละห้าสิบบาทนะคะ มีห้องน้ำ มีไฟฟ้าให้ต่อพ่วงค่ะ โอ้ อยู่กับพี่ Mana ก็มาตั้งแต่เมื่อวาน มาสองวันสองคืนเต็มๆค่ะ มาดูผลงานสิ ทริปนี้ก็มา อ่า เทสเหยื่อให้กับพี่จ่าสาพาตะลุยจากทางกาญจนบุรีนะคะ ก็มีตายบ้างค่ะ ก็เอาเข้าถังน้ำแข็งไว้ โอ้ เนี่ย ไหนดูดิได้ปลานิลกี่หาง
ได้บูอยู่สองตัว
โอ้โห ได้ไซโลอยู่สองตัว สอง สาม สี่
สี่ตัวเองเหรอ
เอ้า
อ้าวไหน
เหมือนมีห้าตัวนะปลานิลน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ถูกกันเด็นี่
เนี่ย <laughs> ไม่เห็น <laughs> ได้ปลานิลห้าหาง แล้วก็ปลาตะเพียนอีก แล้วก็มันนอกไปแล้วตายแล้วนะคะ เอาใส่ถังน้ำแข็งไว้นะคะ
ปลาตะเพียนใส่ถังน้ำแข็ง
นี่ เออ ตะเพียนใส่ถังน้ำแข็งไว้แล้วประมาณ สามสี่ ตัวค่ะ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่นะคะ ฝากด้วยนะคะ เหยื่อตกปลาจ่าสาพาตะลุยค่ะ อ่า ทริปนี้ก็มีทั้งทริปเหยื่อหัวตาลกับหัวขนุนเนาะ
ใช่
ก็กินทั้งสองเหยื่อ กินทั้งสองสูตรนะคะ หอมละมุนนะคะ กินทั้งสองสูตรค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดอากาศดีๆโอ้โหแจ่มเลยวันนี้
อืม วันนี้ถ้าอากาศดีๆเนี่ย โอ้โห จะได้เพิ่มเลยนะคะเนี่ย แต่อากาศไม่เป็นใจนะคะ วันนี้ไม่มีใครได้ปลาเลยค่ะ เนี่ยของเรายังถือว่าได้อยู่นะ นี่ค่ะ เมื่อเช้าได้มาเพิ่มหนึ่งหางนะคะ อ่ะ
ตัวไหนตัวเล็กกัน
เนี่ย เนี่ยค่ะ วันนี้เหลือใช้เอามาอย่างละกี่ถุง
มาอย่างละสี่
ถมไปหมดแล้ว นึกว่าปลาจะเข้า <chuckles> นี่ค่ะ เหยื่อจ่าสาพาตะลุยนะคะ ใครสนใจก็
อันนี้สูตรสาม
สูตรสามหัวตาล
หัวตาล
หัวขนุนเราใช้ไปหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เหลือหัวตาลถุงหนึ่งนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ใครสนใจก็สั่งได้เลยตาม YouTube Facebook พี่จ่าสานะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหยื่อทางกาญจนบุรีนะคะ เอามาเทสทางโคราชก็ถือว่ายังได้ผลอยู่นะคะ อ่า พี่เขาก็ส่งออนไลน์ตลอด ส่งออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ สั่งได้ สั่งได้ มีเบอร์โทร มีรายละเอียดนะคะ
ก็หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลนะคะ ถุงละหนึ่งกิโลค่ะ
ถุงละ ถุงละหนึ่งกิโล
อืม อ่ะ สวยงามค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ
อันนี้นี่ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะแค่ผสมน้ำ
อืมเหยื่อเหยื่อสำเร็จผสมน้ำตกได้เลย